อะไรเนี่ย
เอาละมั้ง
เอาอย่างน่าจะมาแล้วโยโกะมานู่นแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเป็นทีปั๊บ
สวย
ชอบ มีดเหรอไอ้สัตว์ เฮียแทงกูสองทีได้ไงวะ เดี๋ยวตีทีเดียวไอ้สัตว์เมื่อกี้
สวยพี่เอา
ตีเลยตีเลย
ปล่อยเลยผู้หญิงปล่อยเลยปล่อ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 ย
สวัสดีครับพี่ไอกะ
ไปไหนลุง ลุงไปไหนคุยก่อน ไปไหนรีบไปไหนเฮ้ย
ยาฮู
ปล่อยเพื่อนเองสวยมาก
ยาฮูอะไร
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายไอ้เหี้ยเสียงเคง
ยาฮูอะไร
เอาไปที่เสียง
ฮะเสียง
บูทเก็บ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 บูท
ฮะนี่กระจอกมึงพูดดิ
อุ้มเพื่อนดิอุ้มเพื่อนดิ
พูดอ่ะ เดี๋ยวกูวนเข้าข้างหลังให้
เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยว
ดูแบงค์เปิดได้ปะ
ครับผม
เปิดเลย
ต้องเปิดอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลย
อย่าวิ่ง
ถอยหน่อย
สวยพี่ทาน
ตัดหน่อยตัดหน่อย
โอ้พี่เราต่อยไม่ได้ต้องโตมือ
สวย
ได้ดูนะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะโอ้
เฮ้ยเฮ้ยระวัง
ไอ
เฮ้ย สวยพี่ โอ้โหยิ้มหมดเลยว่ะ
ขยะร่วงหมดเลยว่ะ
โอ้โหโอ้โหอะไร
รอนะรอนะ
ใช่ใช่
เออรอรอมาไกลก่อนรอไปไกลก่อน
สวยสวย
รอ
เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะก็เอาเยอะก็เอา
เยอะไหว
เอาเลยปะเอาดิเอาดิลงเลยลงเลยลงเลย อีนางตัวดีอีนางตัวดี อีนางตัวดี โทษครับ เฮ้ยตีเพื่อนตัวเองเฉยอย่างฮาครับเอาแทงคนอื่นเฉยขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ตีเลยตีเลยตีเลย
กระจอกจัดอ่ะพวกมึงอ่ะ
ขยะ
เนี่ยบ้านที่ไปดักตีคนของเรา
แหละ
ไอกะไอกะไอกะ
เผารถมันเผารถมันเผารถ
พี่อยากชอบเลย
เอารถ
ไอสัตว์วิ่งตามกูเป็นหมาวิ่งตามกระดูกเลยไอ้สัตว์
อย่างเงี้ยบางวันก็ไม่มาเลยอย่างเงี้ยถ้าแบบหนึ่งพันผมว่ามันจะเยอะไป
แล้วน้องคุณไปไหนครับ
อันนี้ไม่ทราบ
น้องชายที่คุณรักที่คุณห่วงไปไหนแล้ว
คุณสมบัติครับผมจะบอกให้นะครับถ้าเกิดมาเวลาไม่ตรงกันอ่ะ คุณฟาร์มเงินก็ได้ครับแล้วเงินไปซื้อปูนอย่างนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งได้ครับผม
ไม่แบดไม่ต้องอันนี้มันเรื่องอันนี้มันเรื่องของเขาเอางี้ถ้าไม่ไหวอ่ะผมต้องการปูนสายไฟอย่างละห้าร้อยไหวไหมครับ steel bar เอาหนึ่งพันพอน่าจะไหวมั้งตั้งยี่สิบคน
ไอ้ steel bar ผมไหวครับถ้าสองพันนะแต่ว่าถ้าปูนสายไฟเยอะขนาดนั้นมันทำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมันยากจริงๆอ่ะตำรวจมันน้อยจริง
อันนี้ผมเข้าใจครับแต่
อาวุธชิ้นหนึ่งมันใช้ของมูลค่าไม่น้อยนะ
ใช่แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าพวกผมถือไพ่เหนือกว่าพวกคุณอะจริงๆพวกผมต้องเป็นคนยื่นข้อเสนอนะครับอันนี้พวกผมพูดพูดถูกหรือเปล่า
อันนี้ก็จริงครับ
มันดูง่ายมากเลยนะ
มันมัน
มันง่ายเกินไป
ครับ
อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ
มันเรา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 ผมล่ะครับยังไง
ได้ครับคุณบ๊อบก็เอาผมเอ๋ยก็ได้ครับแทนน้องผม
ไม่ไม่
ไม่เอา
ครับไม่ครับผมไม่จำเป็นต้องเอาคุณเอ๋อ
ต้องเอาตัวเขามาค่ะเพราะว่าเขาเป็นตัวเนี่ยเพราะว่ามันนั้นมันค่อนข้างที่
ก็
คือผมเข้าใจนะคุณสมบัติอะคือคุณออกหน้ารับแทนลูกน้องคุณตลอดเลยอะคือจริงๆแล้วมันผิดที่ตัวลูกน้องคุณทั้งหมดเลยครับไม่ได้เกี่ยวกับคุณ
เพราะว่าตอนนี้ผมก็เป็นคนดูแลแทนพี่ผมเลยถ้าน้องมันทำอะไรผิดไปผมก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบเพราะว่าก็ในตอนนี้ที่ผมดูแลมันไม่ดีก็นั่นแหละก็ผมดูแลไม่ดีอยู่
ไม่แสดงปล่อยการกระทำเป็นตัวแทนเรื่องที่พวกกูต้องได้คือเรื่องมังกรแดงซิล in the game in the mind แกงยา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 พวกกูให้หมดไม่ว่าจะแก๊งใดที่พวกกูอยู่พวกกูก็พร้อมตายพวกกูต้องทำตามแผนที่วาดไว้คือกูต้องเก็บศพไอ้มาที่คาไทยฮิโรชิแกงยายายายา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 